คนแรกเลยเมียชอบตั้งแต่แรกเลยค่ะ เขาถ่ายรูปออกมาสวย ตัวจริงเขาก็สวย
คนนี้เคยมาแล้ว แต่ว่าป้าตือบอกว่าหน้าเด็กไปเลยไม่ผ่าน
ไม่เด็กไปสำหรับพี่มาริยานะคะ
อยากให้ทุกคนจับตาดูมาริยา ทุกคนอาจจะคิดว่าคือทีม Angel แต่ผมว่า Angel เนี่ยไม่ได้ขาวใสแบบที่ทุกคนคิดแน่นอน เขาน่าจะมีความร้ายอยู่ข้างในแน่ๆ
ครั้งแรกค่ะตื่นเต้นมาก
เออ จีน่าลงไป
เอาไปเลย
น้องชมพูในรูปว่าดีแล้วตัวจริงเรารู้สึกมีเสน่ห์
ชื่อชมพูค่ะ ชุติมนต์ประสานวานค่ะ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ หนูเคยเป็นดรัมเมเยอร์ธรรมศาสตร์รุ่น เจ็ดสิบ plus เหตุผลที่หนูมาสมัครรายการ The Face นะคะ เป็นเพราะว่าหนูต้องการที่จะพัฒนาตัวเองค่ะ อยากทำสิ่งที่ท้าทายตัวเอง แล้วก็อยากได้มิตรภาพดีๆกลับไปค่ะ ถ้าถามถึงความคาดหวังเนี่ย หนูก็คาดหวังในระดับสูงสุดค่ะ ก็คือการเป็น The Face Thailand Season ห้า ค่ะ
ที่บ้านมีสวนมังคุด love love
อ๋อพี่จีน่าอาจจะชอบกินมังคุดหรือเปล่า เดี๋ยวเอามาให้ เดี๋ยวมาให้กิน
เฮ้ย เราชอบกินมังคุดมาก
หนูชอบกินมากกว่า
ไม่ไม่ชอบกินแบบมากๆเลยอะ
พี่ชอบชมพู่พี่ชอบมังคุด พี่ชอบ everything about you ครับผม
ชมพูก็คือกรีดหน้าเขาได้ทั้งนางแบบ แล้วก็ commercial ด้วยหนูผ่าน
ผ่าน
เย้ดีใจด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
เข้ารอบนะครับ
ก็สามผ่าน ดีใจ
อ่ะคนแรกค่ะ
มีประสบการณ์อะไรบ้างครับ
ก็เคยประกวดมาก่อนค่ะ ก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในวงการพวกโฆษณา
นี่แหละที่เราวางไว้ว่าเราอยากได้ เพราะว่าเราก็ต้องการคนที่มีของอยู่แล้วบ้างด้วย
นิสัยไม่ดีอ่ะ ก็เนี่ยเขาเขียนว่าใครด่าก็ยิ้ม
เป็นคนที่โกรธใครไม่ค่อยเป็นค่ะจะคือหนูเป็นคนที่ห้าวๆน่าจะนิสัยเหมือนพี่จีน่าแหละ สวัสดีค่ะ มินนี่สุจิพรเสี่ยงหวังอายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ ปัจจุบันนะคะ มินนี่ก็เป็นคนนครปฐมอยู่นครปฐมตั้งแต่เด็ก มินนี่เคยเรียนธรรมะตั้งแต่อนุบาลยันจบป หก เลย ตอนเด็กๆอ่ะเป็นเด็กที่ดื้อมากดื้อสุดๆนี่ก็เลยยกให้เป็นลูกหลวงพ่อพระล่วงค่ะแล้วถามว่าเป็นลูกหลวงพ่อพระล่วงแล้วซนน้อยลงไหมไม่ก็ทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ น่าจริง งานอดิเรกชอบกินชอบกินมากคือเห็นอะไรน่ากินแล้วคือแบบ เราจะไม่ห่วงว่าเราจะอ้วนอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะกินก็คือจะกินเดี๋ยวค่อยไปลดน้ำหนักเอาก็ได้อะ อร่อยมากอะ แบบกลิ่นกล้วยหอมอะอยากให้ mentor เปิดโอกาสให้หนูหน่อย หนูประสบการณ์ไม่เยอะ แต่ก็พร้อมที่จะเรียนรู้กับสิ่งที่ mentor พยายามจะสอนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อ่ะโหวตเลยครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
ดีใจด้วยครับ
ก็พร้อมทุกแคมเปญค่ะ ถ้าเกิดว่าพี่ เลือกหนู
คนต่อไปครับ ผ่านไหมครับ
อ่ะโอเค ลองไป
ดีใจด้วยครับ เชิญครับ mentor ตั้งใจดูมากรู้สึกถึงความกดดันเลยครับตอนนี้ <laughs> ขอคนไหนคนหนึ่งช่วยทำให้ mentor ตื่นครับ
ผมก็ฝากผมไว้ในดวงใจพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ สโลแกนผมครับหล่ออย่างไทยใจอย่างสามครับผม
สวัสดีครับ ชื่อปื้มอภังกรรุ่งพิทยานนท์ครับ อายุ สิบเจ็ด ปี ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ครับ เสน่ห์ของผมนะครับคือความกวนครับ แล้วก็รอยยิ้มครับ
สวัสดีครับ ผมเอิร์กณัฐวุฒิชัยชนทิชานันท์ครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี ตอนนี้ผมทำงานเป็นนักบินอยู่ที่ Wisdom Airways ครับ
อ้าวโหวตเลยครับ
ยังครับ ทั้งหมด not yet
โอ้เด็ดขาดว่ะ
มาถึงคนสุดท้ายครับ
ผ่าน
ดีใจด้วยครับ เชิญครับ
ครับ โอ้ยตื่นเต้นมาก ไม่คิดว่าแบบ จะผ่านอะไรอย่างนี้
เชิญกรุ๊ปต่อไปเลยครับ
ลูกเสือ
ลูกเสือ
หนุ่มในเครื่องแบบ
สองคนเป็นพี่น้องกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเป็นพี่ครับ
พี่ไบอันชวนนะครับ ปีที่แล้วพี่ไบอันเข้า สามสิบ คนสุดท้าย
พี่โรนี่ดูไม่ค่อย convince เท่าไหร่ครับ คิดยังไงบ้างครับ
จากซีซั่นที่แล้วกับซีซั่นนี้ค่อนข้างใกล้กัน พัฒนาการของของแต่ละคนเราเรายังไม่เห็นขนาดนั้น
พี่โทนี่เดี๋ยวผมก็อยากเป็น monster ของพี่นะ
monster ก็จะเป็นแค่นั้น ใช่
แล้วซีซั่นนี้จะมีอะไรครับ
เอเลี่ยนหรอ
เป็นเอเลี่ยนก็ได้
มาริยารู้สึกกับไบรอัน คนเดียวว่าเขามีการยิ้มแย้มรู้สึกว่าเขาแบบเราสามารถ train เขาได้
เสียใจทั้งคู่ครับ คุณไม่ใช่ The Face ครับ แล้วกรุ๊ปต่อไปกรุ๊ปนี้เหลือแค่สองคนเท่านั้นครับ เชิญครับ
เซตช็อกโกแลตมาริยาชอบมากค่ะ ทั้งคู่เดินออกมาแล้วแบบ ผมเขาสวยหน้าผิวเขาดีมาก
แบงค์อะรู้สึกว่าผู้หญิงในวงการ fashion ตอนนี้ มันต้องการความหลากหลาย ซาบีน่าคือคนที่ผิวสี แล้วเรารู้สึกว่าเขาต้องได้รับโอกาสตรงนี้เพื่อเขาจะได้ทำอะไรบางอย่างให้กับวงการ fashion
น้องเสียมีความเป็นทีมโทนี่อ่ะเราอยากจะอยากจะให้คนแบบนี้ shine อยู่ในวงการนี้
เมนเทอร์โหวตครับ
อยาก
ให้ครับ
ให้
ดีใจด้วยครับ เชิญครับ
ตอนนี้รู้สึกตัวเบามากค่ะ ดีใจแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำให้ดียิ่งขึ้นอีกค่ะ
คนสุดท้ายครับ
โดนเพื่อนแกล้งมาตลอดจนไม่อยากไปโรงเรียน
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยเพราะอะไรฮะ
ก็ตั้งแต่ไปโรงเรียนวันแรกค่ะ ตอนอยู่อนุบาล แล้วก็โดนเพื่อนเอาหมากฝรั่งป้ายผม แล้วมันเอาออกไม่ได้ก็คือต้องตัดออก แล้วก็พอโตขึ้นมาหน่อยอยู่ประมาณประถมเนี้ยค่ะ ก็น่าจะประมาณป ห้า ค่ะ แล้วก็โดนแบบว่าเพื่อนจับเราแล้วก็ทุกคนถุนน้ำลายใส่ไก่แล้วก็ยัดใส่ปากให้เรากิน ตอนนั้นหนูรู้สึกว่าทำไมหนูต้องเจออะไรแบบนี้ เพราะว่าหนูไม่เข้าใจว่าหนูแตกต่างจากคนอื่นยังไง
แล้วก้าวข้ามผ่านจุดนั้นได้ยังไงอะ
ก็ตอนแรกคือแบบไม่ไม่โอเคมากๆค่ะ ไม่อยากไปโรงเรียนเลย แต่เราเห็นว่าแม่เราอะไม่มีการศึกษาแล้วมันลำบาก เราคิดว่าเราต้องทำยังไงอะให้เราแบบยังต้องไปโรงเรียนยังต้องเรียนหนังสืออยู่อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วขอถามนิดนึงค่ะ ไม่ชอบอะไรในตัวเองบ้าง
ไม่มีค่ะ
I love my hair I love my body I love my skin ชอบทุกอย่างที่เป็นตัวหนูค่ะ
เยี่ยมชอบตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วโบทผ่านค่ะ
ให้ผ่านอยู่ว่าไง
ผ่านครับ
ดีใจด้วยครับ เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
หนูมาถึงณจุดนี้แล้วอะค่ะ มันเกินคำว่าเต็มที่แล้วอะหนูไม่มี choice อื่น choice ของหนูมี choice เดียวคือหนูต้องเป็น The Face Season ไฟว์ให้ได้เท่านั้นค่ะ
และนี่คือกรุ๊ปสุดท้ายแล้วครับ
สามคนนี้
คนกลางคือ model ลุคมาก
ผ่านเลยปะ
คนแรกคือ
มาริยาใจเย็นๆครับ
เซตในแบบนะคะเมียรู้สึกว่า สาม คนนี้เป็น professional ไม่ว่าจะเป็นถ่ายหรือว่าไม่จะเป็นเดินแบบคิดว่าเขาทำได้
model มาก ชอบ I love the middle one a lot คนนี้เหมือนนิกกี้อ่ะ
นี่คือแก๊งนี้ไม่สามารถพูดไทยได้
ทำงานจริงได้เลยอ่ะ คนกลางอ่ะ commercial ได้ high fashion
นี่คือเซตที่พี่แบงค์
ใช่ เราคุยกันแล้วว่าเราชอบเซตนี้มาก เพราะว่า I feel like the modeling in this industry right now needs someone like you guys, and this competition can be a good platform for you.
It's hard to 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 say that, uh, but after Bank want me in his team, I almost like choose him the same <laughs> time.
I really like both of you. I wish I could get both you in my team. So um, I'd like to see you next.
But I love all of you as well. So I'm gonna say yes.
อ่าโอเคงั้นโหวตครับสำหรับสำหรับ สาม คน
Big yes.
ผ่านครับ Congratulations all of you.
ขนาดนั้น
Thank you, thank you very much.
Thank you.
See you later.
Bye. See you.
See you.
Biggest yeah come on แต่เขาอะต้องการ mentor ที่เป็นผู้ชาย
จริงเหรอเขาพูดเหรอ
No I can tell
I don't think so.
Let's see.
Okay.
ดูหน้าพี่โทด้วย
Break up ไปยังครับ ยัง
คุยเก่งนะแบงค์อะ
ก็รู้สึกพี่โทนี่ง่วง <laughs> แต่จริงๆต้องบอกว่าเราเรารู้สไตล์เขาอยู่แล้วว่าเขาเป็นคนมี direction ชัดเจนว่าเขาอยากได้แบบไหน ที่เขาบอกว่าเขาเป็นทีมเอเลี่ยนเราว่าเขาอาจจะมากกว่าทีมเอเลี่ยนก็ได้
ให้เราพูดตามสิ่งที่เราเห็นในวันนี้เรารู้สึกว่าอย่างแบงค์หรือจีน่าอย่างเงี้ยเออเขามี type ที่เขาแบบวางไว้แล้ว แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็คนนี้ก็ได้คนนู้นก็ได้
คือเราไม่ได้มาเพื่อจะมาตัดเด็กออก ตัดเด็กออก ตัดเด็กออก เรามาเพื่อให้โอกาส
เราไม่ได้เป็นห่วงว่าเราจะสู้เขาได้ไหมหรือไม่ได้ เราเป็นห่วงมากกว่าว่าเราจะสู้กันมันไหมแค่นี้
พวกคุณยังอยู่ในบททดสอบออดิชั่นใน The Face Thailand Season ห้า ขอเชิญ mentor ทั้ง สี่ คนครับ
สวัสดีน้องๆผู้เข้าแข่งขันทุกคนนะครับ สวัสดี เมื่อวานเราได้มีโอกาสเจอกันแล้วในรอบรันเวย์นะครับ แล้วก็พวกเราได้ทำการตัดสินใจอะไรบางอย่างไปแล้ว แต่เราได้กลับบ้านไปแล้วแล้วก็ทบทวนใหม่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจครับ
วินาทีนั้นคือห้องเงียบมากๆ แล้วแบบเพื่อนข้างๆก็แบบนิ่งแบบสัมผัสได้ถึงความเงียบถึงความนิ่งมากๆ ก็รอลุ้นว่ามันคืออะไร
เราตกรอบไปแล้วเรียกกลับมาเพื่อจะบอกว่าตกรอบอีกรอบนึงหรือเปล่า แต่ในใจก็อาจจะมีหวังว่าแบบอาจจะมีอะไรให้ทำเพื่อที่จะได้กลับเข้าไปอีกรอบนึง
ก็อยากรู้ว่าเซอร์ไพรส์คืออะไรค่ะ
อยากจะขอเรียกฟังก์ชันนี้ว่าเป็น final decision กันแล้วกัน คือการขอคัดเลือกใหม่อีกครั้งหนึ่ง
Final decision ตัดคนที่เรารู้สึกว่าเขาไม่ใช่ออกเลย และคนที่น่าจะมีโอกาสมากกว่านี้ให้เข้ามา
ตกใจหน้าชา มือชา นี่มันเราอยู่ในเกมอีกแล้วเหรอ
ปอมรู้สึกว่าเกมมันยังไม่จบอ่ะ ยังมีการสู้ต่ออ่ะ
ดังนั้น เชิญชื่อที่ผมเรียกด้านหน้าเลยครับ คนแรกครับ แป้งหอม
เราแบบตอนนี้มันมันงงๆอ่ะมันมันทำอะไรไม่ถูก
อ้อม นิว ครีม
ก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วมาถึงครีม อะไรวะเนี่ย
เอิร์ก คริสตี้
ตอนที่เขาประกาศชื่อหนูออกมาแบบแบบอึ้งอ่ะ พี่ก็คืออึ้งแบบ เฮ้ย อ้าว เราเหรอ
และคนสุดท้าย ไอซ์อิทธิกร พวกคุณทั้งเจ็ดคนครับ คุณจะได้โอกาสกลับเข้าไปในรอบออดิชั่นต่อไปครับ เชิญครับ
ได้กลับมาอีกรอบนึงแล้วเนี่ย see you next ตกรอบแรกอาจจะพลาด ได้กลับมารอบสองเนี่ย <laughs> ไม่มีพลาดแน่นอน
อะไรอะอะไรอะอะไรเอาอะไรตัดสินถ้าอย่างนั้นมาวัดกันเดินอีกรอบไหมล่ะหนูมั่นใจว่าหนูเดินดีกว่าคนในนั้น หนูเดินไม่ดีเหรอคนเดินพลาดทำไมได้เข้าอ่ะ คนเดินเลยพรมก็ได้เข้า หนูไม่ได้พลาดอะไรเลยทำไมทำไมแบบ ไม่แฟร์อ่ะมันไม่แฟร์อ่ะไม่แฟร์จริง
คนที่ถูกเรียกออกไปก็อยู่ข้างหน้าหนูคนหนึ่งเยื้องหนูคนหนึ่งข้างๆหนูคนหนึ่ง บริเวณหนูอะออกไปหมดเลยแล้วมีหนูอะยืน อยู่ตรงนั้นคนเดียว แบบ คนเดียวอะแล้วกล้องก็อยู่ข้างหน้าแล้วคือ เหมือนโดนตบหน้ากลางสี่แยกจริงๆ
ส่วนรายชื่อต่อไปครับ ออกมาอยู่ด้านหน้าเช่นกันครับ
เออเดี๋ยวมีชุดที่สองผมรู้แล้วอ่ะไอชุดนี้ตกรอบแน่นอนแบบคิดในใจแล้ว
คนแรกครับ ปอม
เออแบบจู่ๆก็เรียกชื่อออกมาเกมมัน complex มันซับซ้อนมากอะปอม
คนต่อไปครับ ตังตัง ปั้น เจเล่
ประกาศเป็นคนที่หนึ่งสองสามสี่อุ้ยตายแล้วมีชื่อหนูเจเล่
กะทิ
ตอนนั้นสิ่งที่ผมคิดคือ ผมรู้แน่ๆแล้วว่าคนที่โดนน่ะ โดนออกแน่นอน
นาตาเลีย
แต่ผมก็ พยายามคิดว่า
อเล็กซ์
เฮ้ยมันต้องไม่มีเราดิวะอะไรเงี้ย แล้วพอมันไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆมันก็มี
ไมเคิล
ก็รู้ทรงผมรู้เปลืองเลยว่ายังไงผมโดนออกแน่นอนอ่ะ
วาว่า เพชร และคนสุดท้าย ซามิน่า พวกคุณทั้งหมดครับ เสียใจด้วยครับพวกคุณไม่ใช่ The Face ครับ เชิญทั้งหมดครับ
อะไรคือการสลับตัวแล้วออกมาคือแล้วคนที่เขาเข้าไปแล้วรู้สึกยังไงเฮ้ยรายการเล่นกับความรู้สึกเราเหรอแบบทำไรอ่ะ
คือเขาไม่เลือกเพราะเราบอกแล้วว่ามีที่จำกัดเราเข้าใจเราเก็ตตรงนั้นแต่คนที่ทำไม่ดีกว่าเราในเมื่อวานล่วงไปแล้วแล้วกลับเข้ามามันหมายความว่าอะไรอ่ะ ปรบมือดีใจเอ้ย อยู่เข้านะอยู่ผ่านนะอยู่กลับเข้าสู่เหตุการณ์แล้วคนที่เหลือคืออะไร คุณไม่ใช่ The Face แล้วเมื่อวานให้ผ่านทำไมอ่ะ
คือชื่อตรงนั้นได้ไหมไงอะจับฉลากหรือว่ายังไงอะ ในเมื่อปอมผ่านเข้าไปแล้วอะ
คำว่าคุณไม่ใช่ The Face คือมันยังก้องอยู่ในหัวหนูแล้วหนูก็เสียใจเมื่อวานพอมาวันนี้เหมือนให้ความหวังอีกรอบกลับมาให้หนูมายืนแบบ ยืน ยินดีด้วยนะเพื่อนแบบเอ้ยเย่อย่างเงี้ยเหรอคือให้หนูมาทำอะไรเออให้หนูมาเป็นตัวประกอบเหรอ หนูเป็นเมนนะ ไม่ใช่ตัวประกอบ